สวัสดีครับ ผมครูศตวรรษโรงเรียนถลางวิทยานะครับ วันนี้มาแนะนำในวิธีการเข้าห้องเรียนนะครับของโรงเรียนเรานั่นเองนะครับ โดยโปรแกรม Zoom นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้ปกครองต้องโหลดตัวของโปรแกรม Zoom มาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคอมพิวเตอร์ ตัวของแท็บเล็ตหรือตัวของโทรศัพท์ก็สามารถใช้ได้ วิธีการโหลดของคอมพิวเตอร์จะอยู่ใน YouTube นะครับ โดยการพิมพ์ว่าลงโปรแกรม Zoom นะครับ ลงคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถมีเขามีสอนอยู่แล้ว ส่วนตัวของแท็บเล็ตกับโทรศัพท์เนี่ยนะครับ เราสามารถโหลดได้ใน Play Store หรือ App Store นั่นเองนะครับ โหลดเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ก่อนนะครับ และสิ่งต่อไปที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือตารางสอนนะครับ ตัวของตารางสอนเนี่ยเขาจะส่งให้ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ตารางสอนต้องเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ดังนั้นตัวของตารางสอนเนี่ยสำคัญนิดนึงนะครับ วันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างของพี่ป หก นะครับ ดังนั้นเด็กจะเรียนพร้อมกันนะครับ ทั้งหกทับหนึ่งและหกทับสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะสำคัญนิดนึง นั่นก็คือตัวของ Meeting ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัวของรหัสผ่าน Zoom สองตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญยังไง เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเข้าเรียนแล้วถึงคาบเรียนแล้วนะครับ เราก็ไปแตะที่โปรแกรม Zoom นะครับ แตะได้เลย เสร็จแล้วตัวของโปรแกรม Zoom นะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ Join Meeting นะครับ Join Meeting หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเข้าไปเรียนได้เลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู Sign up กับ Sign in นะครับ ถ้าผู้ปกครองบอกว่าอยากจะ Sign in เข้าไปโดยตั้งค่ารหัส แต่ตั้งค่ารหัสเนี่ยต้องมีตัวของรหัส Facebook นะครับ หรือว่าเป็นตัวของ Google หรือเป็น Gmail นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะหน้าตาของรหัสของเขาจะเป็นยังไงเอ่ย สักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นการเข้าไป Sign in ของคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อตะกี้ครับว่าเขาต้องมีลักษณะของ เอส เอส โอ นะครับ ตัว Google หรือตัว Facebook Google ก็คืออะไร ก็คือ Gmail นั่นเองนะครับ นะครับ Facebook เราก็เล่นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเนาะ อันนี้คือหน้าตาของคอมพิวเตอร์ ต่อมา ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเราอยาก sign in เข้าไป แต่ถ้าเราไม่อยาก sign in เข้าไป เราไม่มีอะไรเลย เข้าได้ เข้าเรียนได้ไหม เข้าได้ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ดังนั้นเราก็กดตรงไหนเลย กด Join a Meeting นะครับ พอกด Join Meeting สิ่งที่เราต้องสังเกตอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายคนเป็นแล้ว แต่หลายคนยังยังงงๆอยู่ ตรงนี้ก็คือ Meeting ไอ ดี เมื่อตะกี้ที่ผมบอกว่าสำคัญนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวของการเปลี่ยนชื่อนะครับ เด็กๆต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ผู้ปกครองต้องให้เด็กๆเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อชั้นและก็เลขที่นะครับ เพื่อสะดวกในการเช็คชื่อนะครับ ของเด็กๆที่เข้ามาเรียนนะครับ ดังนั้นมีการเช็คชื่อนะ เราเรียนเหมือนกับการที่เรามาโรงเรียนนะครับ เช็คชื่อนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วตัวของจอย อ่า ตัวของ Meeting ไอ ดี คืออะไร ก็คือตรงนี้ที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าสำคัญ แล้วก็รหัสผ่าน เอ๊ะ แล้วต้องใส่ตัวไหนอะครับ ผู้ปกครอง อ่า ใส่ตัวของ Meeting ไอ ดี นะครับ ถามคุณครูมา คุณครูบอกว่าใส่ Meeting ไอ ดี เลย ดังนั้นผมจะใส่ของพี่ป หก ก็แล้วกันนะครับ พี่ป หก ก็จะเป็น หก ของแต่ละปจะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเข้าไปดูที่ตารางสอนนะ ถ้าเราเคยใส่ไว้แล้ว เขาจะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติเลย ดังนั้นเราสามารถแตะได้เลย แต่ถ้าเราไม่เคยใส่ ไม่เคยเข้าเลยนะครับ ให้ไปใส่ให้ครบก่อน พอเสร็จแล้วแบบนี้ปุ๊บ ให้เรากดจอย พอกดจอยเสร็จแล้วเขาจะขึ้น meeting อ่าอ่าตัวของ meeting passcode meeting passcode คืออะไร ก็คือตัวของรหัส Zoom นั่นเองครับ คือตัวนี้ รหัส Zoom คืออะไรเอ่ย รหัส Zoom ตัวนี้คือรหัสผ่านเข้าไป และเป็นเบอร์โทรของโรงเรียนเรานั่นเองนะครับ ก็คือโรงเรียนถลางวิทยา ศูนย์ เจ็ด หก สาม หนึ่ง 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 เจ็ด สอง แล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคแบบนี้ผู้ปกครองไม่ต้องตกใจนะ หมายความว่าแบบนี้คืออะไรเอ่ย คุณครูยังไม่เข้าห้อง คุณครูยังไม่เปิดห้อง หมายความว่าคุณครูยังไม่เปิดห้องแล้วเราต้องทำยังไง รอครับ รอคุณครูเปิดห้องนะครับ เพราะว่าคุณครูก็จะเข้าห้องตามเวลาหรือก่อนเวลานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวของผม ผมขออนุญาตไปเข้าห้องให้ดู แล้วมันจะเปลี่ยนหน้าตาไปเป็นอีกแบบนึง ถ้าคุณครูเข้าห้องแล้ว แต่คุณครูยังไม่กดเราเข้าไปอยู่ในห้องนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลัง connect เข้าไปอยู่ในห้องนะครับของพี่ป หก เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนหน้าตาของเขาไป อ่าเขาเปลี่ยนหน้าตาแล้วครับ เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ หมายความว่าอะไรเอ่ย แบบนี้คุณครูเข้าห้องแล้ว แต่คุณครูยังไม่ admit เราเข้าไป หรือให้เราเข้าไปอยู่ในห้องนะครับ ดังนั้นของบางคนจะไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ เพราะคุณครูบางท่านเขาตั้งเอาไว้ว่าไม่ต้อง admit เข้าไป ก็คือเข้าปุ๊บเข้าได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือรอ admit ดังนั้นพอรอ admit ปุ๊บ ผมจะ admit เข้าไป
ตอนนี้เขากำลัง connect เข้าไปนะครับในห้อง Zoom นั่นเองนะครับ ถ้าเห็นหน้าจอแบบนี้หมายความว่าเรากำลังเข้าห้องแล้วนะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับไม่มีรูปแสดงก็จะเป็นรูปของคุณครูที่ตั้งไว้ หมายความว่าเราเข้าแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดเปิดเสียงนะครับที่จอย Audio นะครับ ถ้าไม่กดเปิดเสียงเราจะไม่ได้ยินเสียงคุณครูนะครับ เมื่อกดเปิดเสียงแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นรูปไมค์นะครับ เมื่อเป็นรูปไมค์แล้ว หมายความว่าเราสามารถได้ยินเสียงคุณครูแล้วครับ
ดังนั้นเมื่อตะกี้นะครับก็คือเป็นการแตะให้ขึ้นรูปไมโครโฟนนะครับ ทุกคนเห็นเนาะนะครับ เป็นรูปไมโครโฟนหมายความว่าเราได้ยินเสียงแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่แตะยังไงก็ไม่ได้ยินนะครับ แล้วถ้าคาบต่อไปคุณครูเขาก็จะออกจาก Zoom นะครับเราก็จะกลับมาหน้าจอเดิม ดังนั้นเราก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับอ่าเราก็จะเข้าเหมือนเดิมในลักษณะเหมือนเดิมเลย หรือถ้าเด็กๆไปคลิกที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้ก็คือคลิกลิงก์เดิมได้เลยนะครับเขาจะเข้าห้องเดิมตลอดนะครับ เพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องเดิมตลอดทุกคาบเรียนจะใช้ห้องเดิมนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนห้อง ป หนึ่ง ใช้ห้องเดิมป สอง ใช้ห้องเดิมป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ใช้ห้องเดิมหมดเลย คุณครูเขาจะเปลี่ยนคาบกันเองนะครับ เด็กๆนั่งรอและดูเวลาเข้าแค่นั้นเอง ดังนั้นตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นในการเรียน เพราะว่าการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ผู้ปกครองและก็เด็กๆใส่ใจนิดนึงนะครับ อย่าคิดว่าเฮ้ยเราไม่มาเรียนเราไม่เรียนดีกว่า ดังนั้นต้องเรียนนะครับ ไม่ทันเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ เรียนไม่ทันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นของผมนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
สำหรับผมครูศตวรรษขอบคุณมากนะครับ